สวัสดีครับ วันนี้จะทำ vlog เกี่ยวกับวิทยาลัยเชตุพนหนึ่งวันนะครับ ไปดูกันเลย
ครับแล้วก็จะออกจากบ้านไปรอรถกันนะครับผม เดี๋ยวครับเออตอนที่ถึงน่ะจะถึงใกล้ถึงโอ้เดินเข้าโรงเรียนแล้วครับไอ้เชี่ย เข้าโรงเรียนแล้วเข้าโรงเรียนแล้ว เจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อน เฮ้ย โอ้ถ่าย vlog เว้ย ทำงานจันทร์จบ ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปช่องลมกันใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยป้า เดี๋ยว โอ้ตอนนี้เขากำลังนั่งสมาธิกันอยู่นะครับ <laughs> เฮ้ย เช้านี้รถโคตรติด แล้วก็เย็นมากฝนตกด้วย น้อยเลยเหมือนอยู่กันโรงเรียนแค่สองคนครับ รถติดจริงอ่ะ นี่อาคารตึกห้าของเราเองที่เราต้องไปเรียนในวันนี้ครับ เดี๋ยวค่อยไปหาเมีย เอื้อเอื้อ เนี่ยคนหล่อคนอะไรมันล้อหล่ออ่ะ <coughs> หล่อกว่า เอ๊ะ เราจะไปหาแล้วเราก็เจอเพื่อน มาแล้ว อันนี้ครับ เพื่อนเราเอง ถ่ายวอครับ มีคนกินข้าวด้วย ออกกล้องหน่อยครับ คนดังทั้งหลาย
ก็ดังกว่ามึงอะแค่นั้นแหละ
โอเคมันก็พูดเกินไปอย่าหมด เอา นะครับดูดูบรรยากาศนะครับ โอ้กองสั่น กูนี่แม่งหล่อจริงเลย
ฟิล์มไอ้เหี้ยฟิล์มมาอีกแล้วครับพูดงี้ทุกคนไหนอ่ะ
ไอ้ฟิล์มทำยัง
ยัง ไม่รู้
ถ่ายตอนเรียนให้ดูแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวรอเข้าเรียนก่อน มีขนมมีขนม เปิดยากเปิดยากเปิดให้หน่อยดิ เปิดให้หน่อย
มาเองดิ
ดึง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 
มาเองมาเอง
ดึงดึงดึง ดึงให้หน่อย
ยูทูบเบอร์เพิ่งพาคนอื่นไอ้เหี้ย
ไม่มีมือแล้วอ่ะ อ๋อ นะแล้วก็
ที่เพื่อนอยู่จะหามากเลยไอ้สัตว์
ไปเรียนกันไปเรียนกันครับไปเรียนกันครับไปเรียนกันครับ เฮ้ย เมื่อไหร่ได้ไปอ่ะเจ็ดโมงครึ่งละ เรียนยายเหรอเฮ้ยเรียนหอประชุมยายอะนะ ไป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 เดินกันดีกว่า
ไม่รู้ไปไหนนะเบล
เดี๋ยวได้แล้วก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กชูวับชูวับ
อย่าละออย่าละอใช่ไหมครับสุดหล่อ
ใช่ครับไปกันเถอะ อ้าว ห้องไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย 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 ห้องว่างเลย ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลย แล้วเราก็จะมานั่งกันตรงนี้ครับ นั่งก่อน รอเรียนครับ นั่งรอเรียนกัน Let's go เดี๋ยวเจอกันที่เรียนนะครับผมทุกคนครับตอนเรียนผมจะถ่ายให้ดูนะครับบรรยากาศ กี่โมงแล้วกี่โมงละดูนาฬิกาสิ
เจ็ดโมงห้าสิบครับผม
ไป
เห็นไหมล่ะ
โอเคนั่นแหละ ตามนั้นแหละ อาจารย์ก็ยังไม่มาครับ สงสัยอาจารย์เขากำลังวันๆมาอยู่อ่ะ โอเคเราก็จะตั้งรอไปครับเพราะมันไม่มีอะไรผมไม่อยากถ่ายให้ดู งั้นผมก็ไปละ <laughs> นี่ก็ยังรออยู่ผมไม่ไหวแล้ว เพราะผม
เดี๋ยวลงไปซื้อดีกว่า อยากรู้ด้วยว่ามันมีอะไร
ดังละคลิปนี้กูดังละ
กลายเป็น one night stand ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคลื่นเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งฟังซึ้งตรึงใจความรักสลายเศร้าเพียงไหนยิ่งเปิด
What the fuck What แม่ผมดูว่าคุณ
มึงถ่ายคลิปไว้เหรอ
ต้องการอะไรเดี๋ยวผมแปะไว้ให้
อี
จะไปกินข้าวกัน Let's go ไป กันไปกันไปกันไปพาฟิล์มไป
ต้องปิดอย่างงี้ปะ
เกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้ แล้วเราก็จะไปกินข้าวกันมาหนัดมาเลยถ้าเราไม่กินตอนนี้เราจะไม่ อาจจะไม่ได้กินแล้วนะครับ เพราะผมก็หิวใช่ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย แล้วก็มีเงินค่าโรงเรียนได้มาสองร้อยห้าสิบแล้วทุกคนอ่ะได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ละโอเค กูด ไป ไปกัน เมื่อไหร่ เมื่อยไหมถามว่าเมื่อยไหมเมื่อยแต่ผมก็จะทำครับ การได้ตังค์รายวัน กินข้าวกินข้าวก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่กูอยากกินสุกี้
งั้นผมกินซุกี้ร้าน กินซุกี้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  โอ้ยย้อนแสงว่า เอา ซุกี้ครับ ขอข้าวนั่งรอข้าว กับใจตัวแสบคนข้างๆสีหน้าทาน เนี่ยเออ อืมน่ากิน มาชิมกัน เชี่ย ก็เขินนะ กินเสร็จแล้วครับ
ใช่สามชั่วโมง
อืม แล้วผมก็พักยาวเลยทีเนี้ยก็สามชั่วโมงติด ก็เดี๋ยวเจอกันตอนเรียนบ่ายตอนบ่ายเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอกครับผมก็นั่งเล่นกับเพื่อนเฉยๆอืม ก็นี่แหละ อยู่สนามบอล เพราะว่าเพื่อนจะเล่นบอลกันนี่เลย ยิงกันโปงปังโปงปัง พี่ท็อปเข้ากล้องหน่อยเข้าเฟรมหน่อยครับ เกาะคนดังครับอืมคนดัง
เหี้ย
<laughs> ก็ ก็ไม่เป็นไรก็ไปนั่งเล่นบอลอ่ะอืมโดดเรียนอ่ะไหมอ่ะ เออ แม่งเอ้ยเหมือนโกรธใครมา ก็ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนเล่นบอลนะครับไป let's go มีพานลงส่วนตัวทำความสะอาดพัน นี่ครับเขา <laughs> กวาดน้ำจะเล่นบอลนะ ไม่มีใครจะช่วยเหลือเขาเลยนะครับ โหเป็นพานลงเช็ดสนามบอลให้เขานะเพื่อจะเล่นบอล โอ้ย้อนแสงอ่ะ ผมทำ ไปเที่ยวเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกัน โอ้ไป let's go นี่ครับน้ำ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  ได้น้ำแล้ว
ไป
อืม
เนี่ยไม่เลอะก็เหี้ยแล้วยังเป็นรอย ดำๆอยู่เลย
ช่างแม่ง
ไปไหนอ่ะ
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงจะเป็นกุมารทองทุกคน
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบติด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  เคยเรียนครับ ไปเรียนห้องแอร์เหมือนเดิม แล้วก็รอขึ้นลิฟต์
แวะไปหาน้องปอช้อนหน่อยกันดีกว่า
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ไปปะ
ขี้เกียจปะ มาแล้วลิฟต์มาแล้ว
ยังไม่มาเลย ขึ้นไปกูก่อนเงี้ย
ไปกันเถอะชั้นไหนอ่ะ
เออจันหกไอ้สัตว์ทิ้ง
ชั้นหกเหรอ
ทิ้งแม่งไปเลยไอ้เหี้ย
เฮ้เฮ้เฮ้เหียวโหเหียวเหียว
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
โอ้
สักพักติดจริงไอ้เหี้ย
ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือ
หม่วงหม่วงมึงร้องเหี้ย
เหรอ แล้วเราก็นั่งรออยู่ในลิฟต์อย่างนี้
จะเรียนกับจันหงบอกจันหงยกคัด
จารย์หงครับยกคลาสหน่อยครับไม่อยากเรียนแล้ว อยากกลับบ้านไปเล่นคอมแล้วครับ
ขอยกคัดเมื่อวานเมื่อวานกูจะเล่นอยู่แต่กูไม่มีกูจะเล่นวาโลแรนต์เมื่อวาน
เออเล่นกับกูปะ
กูอัปเดตอยู่เหี้ยเน็ตกูไม่แรง
เหรอถึงแล้วไป กันเถอะ
ไม่เดี๋ยวห้องนี้ไหนวะ เรียนห้องไหนหกสี่
ถึงแล้วไปเรียนกัน ถ่าย vlog ถ่าย vlog จะงานงานจะ ครับสวัสดีครับ แล้วอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่นี่ข้างใน
มีน้องด้วยน้องน้องน้อง
เรียนไม่ได้
ไปเดี๋ยวเราไปเรียนด้วย
เขาให้ทำอะไร
ถ่าย vlog
คืออะไร
ก็เออเดินถ่ายทั่วโรงเรียนอ่ะ
แล้วมึงจะออกมาเล่นข้างนอกไหม
<laughs> ชิลไง ซะ โอ้ ชิโอไม่อยู่นะ
โอ้เด็กแยะ
เอ้าคนไม่อยู่ในห้องอีกแล้วครับเชี่ยนั่งรอกันยาวๆเลยในเกมนี่ นี่คือธนาเพื่อนผมเองครับอีกคนนึง เจซีของห้องเอ้ยตัวตึงของห้องฮะหัวกะทิเก่งที่สุดในห้องละ อะไรอ่ะ น้องเขาอยากจะออกกล้องนะ เฮ้ยถ่ายกันถ่ายกัน ถ่ายกันถ่ายกันถ่ายกัน
ไม่สวยแล้วยังกล้องแตกอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่สวยนะ มันไม่สวยนะอย่างเงี้ยกล้อง
เจ๊
ยี่สิบบาทเองนะ
เออคนวุ่นวายอะครับคนน้อยแต่โคตรวุ่นวายดู อยู่กับไอตัวเล็กเหมือนเดิม
ธนาเล่นป่า
เพิ่มเติมคือหัวโคตรเถิก แล้วก็
เฮ้ยถ้ากลัวมากูเสร็จแล้ว
โคตรหล่อหล่อที่สุดในห้องละ
ครับ
What the fuck?
หมดคาบแล้ว เย้ไป ไปเลยครับต่อไปต่อ เสียใจไม่จะเลิกผมเลิกบ่ายสองครึ่งด้วยวันนี้เลิกเร็ว โอ้ ไปกันเถอะ รองเท้าหายไปไหนวะ นี่ รองเท้าหายอ่ะ รองเท้าหายอ๋อ เจอแล้ว เฮ้ย ไม่ลงบันไดวะ ตีลงบันไดไหม ลงบันไดไหม
ไม่
อ่ะเข้าลิฟต์กันเถอะ
ลีโอ เฮ้ยฟิล์มใครกระโดด
มันเดินเข้ามา
เข้าลิฟต์แล้วช่างอึดอัดจริงๆเลย
มึงก็ ตัวก็สูงยังกระโดดทีคิดกูไปนะ เฮ้ย ไอ้ฟิล์ม
โยโยโย
อยู่กันแค่นี้แต่แม่งโคตรวุ่นวายเลยอะ
โยโยโย
ลิฟต์จะพังเพราะแม่งอ่ะเอ้ยดูถ่ายถ่ายคนกระโดดลิฟต์ไว้
ไปกันเถอะ เราชื่อนี่ <laughs> ไปกันนั่งที่ของเรา คือ ตัวนี้ ห้องนี้เย็น แนะนำให้เอาเสื้อกันหนาวมาครับถ้าใครเรียนโรงเรียนนะ อาจจะถ่ายได้ไม่เต็ม เพราะว่า ต้องต้องเรียนด้วยเดี๋ยวไม่มีมาสมาธิเรียน เลิกเรียนแล้วเหลือคาบเดียวก็จะกลับบ้านแล้วครับเย้ แต่ก่อนอื่นคาบว่างเราก็ต้องไปกินข้าวกันก่อน สิบหกครับผมสิบหกครับ สิบหกครับ
เช็คแล้วเช็คแล้ว
I love you คิมิโกโตะ มาสู่ห้องอังกฤษแล้วแล้วเมื่อกี้ก็ไปเล่นบาสมาด้วยครับ ครับ ได้ขนมมาด้วยครับจากสาวคนหนึ่งครับ แล้วก็ เหนื่อยเล่นบาสมา แล้วก็จะเริ่มเรียนแล้วครับก็เอาไว้เลิกเรียนแล้วก็จะมาปิดคลิปกันแต่เพียงเท่านี้ โอเคครับก็คงอาจจะไม่มีอะไรแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับเจอกันอีกรอบก็น่าจะมีงานอีกรอบนึงก็น่าจะเจอกันครับโอเคครับบ๊ายบายครับ